insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชะตากรรมลงโทษประยุทธ์ ผู้นำอหังการ อาการหลอน ต่อมระแวงกำเริบ ยอมสิ้นลายไม่คายอำนาจ สถานการณ์ไม่สู้ดี ใกล้จนมุมเข้าไปทุกที นักการเมืองพันทาง นำขบวนโดย บิ๊กสามปอ โดนนักการเมืองพันแท้ ล้อมเอาไว้หมดแล้ว จากที่เคยรุกไล่ กลับต้องกลายเป็นฝ่ายตั้งรับปฏิบัติการล่าสุด นักการเมืองแท็กทีมปาดหน้าซิวตำแหน่งประธาน กรรมาธิการวิสามัญพิจารณากฎหมายลูก รัฐธรรมนูญ ฉบับสองใบ หน้าตาเฉย ช่วงเช้าบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์สั้นๆ แต่มั่นใจ นายไพบูลย์นิติตะวัน รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ จะทำหน้าที่ประธานได้ดี ไม่ทันไรช่วงสาย กลายเป็นนายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ถูกเลือกเป็นประธานซะงั้น โผพลิกผิดคาดเหมือนโดนตบหน้าฉาดใหญ่และคนที่เสนอชื่อนายสาธิตชิงตำแหน่งประธาน คือนายเกษมสันต์มีทิพย์ สสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ที่ทั้งตัวและหัวใจอยู่กับภูมิใจไทยแล้ว พรรคร่วมรัฐบาล พรรคฝ่ายค้าน แท็กทีมโค่นล้ม ฝ่ายถือดุลอำนาจ นักการเมืองกล้าลุย กล้าแลกกับขุมข่ายอำนาจสามปอมากขึ้นตามลำดับ ตามจังหวะที่จับทางกันได้สามปอกระแสกำลังวูบบารมีกำลังเสื่อมมนต์ขลังและตามครรลองวิถีทางประชาธิปไตย เมื่อโมเมนตัมอำนาจเดินเข้าหาประชาชนมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ห่างไกลจากปลายกระบอกปืนมากขึ้นเท่านั้น บรรดานักการเมืองจมูกไวรู้ดี ชั่วโมงนี้และอีกไม่กี่ชั่วโมงหน้าจะต้องหันหน้าไปพึ่งใคร ล้อจังหวะขยับขับเคลื่อนของทีมกบฏนำโดยผู้กองธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยา พรรคเศรษฐกิจไทย ที่ยังร้อนแรงไม่หยุดเกทับบลัฟกันกลับแรงๆ สองร้อยหกสิบ เสียง ฝันไปหรือเปล่า สมการตัวเลขสสในสภาที่เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูล รองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุข หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เคยกางโพโชว์บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ รับประกันเป็นฐานค้ำยันบัลลังก์ไม่นับรวมพรรคเศรษฐกิจไทย ผู้กองข่มขู่ผู้นำ อย่าวางใจเกมซ่อนแต้ม ภาคสองในเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจ กระตุกอาการหลอนตกเก้าอี้ของบิ๊กตู่หลังเคยตาลีตาเหลือก กระเสือกกระสนวิ่งวุ่นหาสสในศึกซักฟอกคราวที่แล้ว ยังไปจี้ต่อมระแวงกำเริบเดิมทีบิ๊กตู่ไม่กล้าเชื่อเสี่ยหนูหมดใจ ไม่กล้าปล่อยให้บริหารจัดการเสียงสสทั้งหมดอยู่แล้ว เหมือนเอาชีวิตไปฝากไว้กับเพื่อนกิน เสี่ยงเกินไป ดังนั้นต้องเล่นเองกำกับเองด้วย รู้ซึ้งแล้ว ถนนสายนี้ไม่สามารถวางใจใครได้ แต่ด้วยความอ่อนเชิงการเมือง ซ้ำยังหวาดระแวงไม่ถูกเรื่อง มือดีก็มีแต่ไม่ใช้งาน เลยนึกทางรอดบิ๊กตู่ไม่ค่อยออก นอกจากลากไปลากมา เสียงหายไปยังไงก็เอากลับมาอย่างนั้น เมื่อจนแต้มจวนตัวคงไม่มีทางเลือก กลิ่นอายปรับครม.จึงคละคลุ้งขึ้นมา ท่ามกลางเสียงนินทา ปรับเพื่อแก้อาการน้ำปริ่ม เก้าอี้รัฐมนตรีสองตัว จากที่ริบ จากทีมกบฏ และทิ้งร้างจนอยากย่อยขึ้น บิ๊กตู่อาจต้องจำใจคืนให้แบบเนียนๆ ที่ผ่านมานาน ไม่ตั้งใครเพราะหวั่นไหว แรงกระเพื่อม ยังกลัว เปิดทางฉุกเฉินเผื่อเอาไว้ ถ้าลุยสุดซอย แตกหักตั้งคนอื่นมาเสียบแทนนานแล้วงานนี้ตัวเชื่อมตัวแปรสำคัญเป็นใครไม่ได้ นอกจากพี่ใหญ่สามปอ เศรษฐกิจไทยยังอยู่กับรัฐบาลแน่ บิ๊กป้อมย้ำหลายรอบ แต่ปัญหาคือผู้นำและผู้กอง ยังยืนสาวหมัดประจันบานไม่เลิก ออกตัวล้ำหน้ากันไปไกล ทุกวลีโวหารกลายเป็นบ่วงมัดคอ ฟังแล้วนับถือ แต่ละฝ่ายล้วนเป็นชายอกสามศอก ยึดประโยชน์ชาติ ประชาชนเป็นที่ตั้งผู้กองประกาศไว้ไม่เอาตำแหน่งอะไรทั้งนั้นในครม.ชุดนี้ แต่ถ้าสุดท้ายดีลนี้เกิดขึ้น ส่งมวยแทน นอมินีเป็นรัฐมนตรี แล้วยกขยงกลับมา ก็เสียคนแน่นอน เช่นเดียวกับบิ๊กตู่ ผู้นำอหังการ สไตล์บู๊ล้างผลาญ ยอมหักไม่ยอมงอ คงโดนนินทาเละ การเมืองไทย ยอมสิ้นลายไม่คายอำนาจ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ